แล้วก็ถ่ายได้เลย
นะครับลุงเกียวลุงเกียวตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ Jiao's Fishing ครับ คัน10 ฟุต ซื้อมา300โคตรหมานเลยครับ โอ้โหนอกไวจัง
น็อกเลยเนี่ย น็อกเลยอ่ะ
โหเล่นแป๊บเดียวครับน็อกแล้ว
ไม่เล่นเลย
อย่าไปเล่นมันครับลงไปเอาเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินปลาครับ